บีหนึ่ง เจ้าแมวกตัญญูหน้าตาคิคุอาโนเนะ ภารกิจที่แม่มอบให้เจ้าปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโดยไม่ให้ขาดตกบกพร่อง คือการดูแลน้อง เจ้าส้มจิ๋ว ยามน้องหิวเจ้าต้องคอยป้อน ยามน้องร้อน เจ้าต้องคอยพัดวีให้ ด้วยเหตุนี้บีหนึ่งจึงเป็นพี่ชายผู้แสนดี ที่น้องๆให้ความเคารพและยำเกรง ยามว่างจากการดูแลน้อง เจ้าก็มักจะมันมาลับเขี้ยวเล็บให้แหลมคม เป็นมันแพรวๆกับเจ้าแมวบ้าพลัง ไทเกอร์ หรือไม่ก็ออกไปท้าประลองกับเจ้าแมวบีสองจอมสันโดษ การมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบให้ดีคือความหมายของชีวิต แต่การได้มีเวลาออกไปพบปะสังสรรค์สร้างปฏิสัมพันธ์ก็เป็นสีสันของชีวิต หน้านอกบอกนิสัยหน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ หน้าที่การงานทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า แต่การใช้ชีวิตเราต้องใช้มันอย่างมีชีวา แบ่งเวลาให้สมดุลกัน แล้วชีวิตจะสุขสันต์และมีคุณค่า จงใช้ชีวิตอย่างมีชีวา แล้วเราจะรู้ว่าความสุขมันตั้งอยู่ตรงหน้าของเรานี่เอง